กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมมาอยู่กับผมนะ Saint Seiya ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องว่าท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะเกมใหญ่ๆโตไทยมีหมดนะทุกเกมเลยนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ท่องได้ตามนี้เลยไปดูได้นะครับว่ามีเกมอะไรบ้างก็ Tower of God ก็ยังเล่นอยู่เนาะ Genshin Impact Honkai Star Rail จักรวาล Ragnarok จักรวาลของ Summoner War ทุกภาค Dragon Nest แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น3ก๊ก Tactics M นะแล้วก็ Heroes of Light Eclipse ประมาณนั้นเนาะ ไปลุยครับภาคนี้เป็นภาคที่เวอร์ชั่นสวยที่สุดนะทุกอย่างต้องต่อเน็ตไต้หวันไว้นะครับผมต้องต่อ VPN ไว้นะแล้วก็ก่อนเข้าเกมต้องเปลี่ยนภาษาเครื่อง โดยโปรแกรมจำลองหรือว่ามือถือเราให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม ไม่งั้นเข้าไม่ได้นะ ผมต่อ ตอนโหลดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งชื่อภาษาจีนไว้ พอต่อ VPN ก็ไปโหลดมา พอโหลดเสร็จ ขึ้นนิดนึง ก็ปิด VPN ก่อนให้มันโหลดให้มันเร็วเสร็จปุ๊บ ก่อนเข้าเกมก็ต่อ VPN ใหม่อีกรอบนะฮะ แล้วก็ก่อนเข้าเกมก็อย่าลืมเปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ ทดสอบที่จีนนะแล้วครั้งนี้มา CBT ที่ไต้หวันนะผม ใครไม่เคยเล่นไม่เคยลองมาลองได้เลยครับเวอร์ชันนี้ดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ยผมเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะ ส skill cutscene ทุกอย่างได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆเล่นก็จะได้อรรถรสของเสียงพากย์นะฮะ เพลงประกอบอะไรเงี้ยแต่ของผมก็ทำ YouTube มาเนาะ ปิดไปก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ขี้เกียจไปแก้นะผม เนี่ยมาถึงก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ดูแบบ การ์ตูนนานมากครับ ผมดูสมัยก่อนก็เช่าวิดีโอได้แค่12 ปราสาทนะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูต่อเลยว่ามีเวอร์ชั่นภาคอะไรบ้างตัวละครอะไรบ้างเนาะ เนี่ยโคตรเท่นะผม บอกเลยใครไม่ลองนี่พลาด ผมไม่แน่ใจอ่ะผมอยาก stream อยู่นะเกมเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่า VPN ไต้หวันเนี่ยมันจะมีหมดอายุหรือเปล่า บางทีมันให้แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยอยากเปิดระบบให้แบบเต็มเหนียวเลยเกมนี้ นี่ไง ภาพมันสวยมากเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตั้งภาษา ก็ไม่สะดุดเท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ปิด VPN มันก็ต้องต่อนะ ตลอดไม่งั้นมันมองว่าเราไม่ได้อยู่ไต้หวันนะผม บอกได้เลยว่างานโคตรดี อันนั้นก็แค่ฉากเบื้องต้นเนาะ ใครดูของจริงเนี่ยของเรา ได้ไหมวะ เกมทุกกาม เกมได้ป่ะถ้าไม่ได้ก็กราบเลยครับผม นั่นไง ตั้งชื่อเสร็จแล้วครับผมก็มาที่ น่าจะตามเนื้อเรื่องตั้งแต่แรกผมว่านะ เนี่ย คุณว่าเราจะต้องเจอคนนี้ก่อน เสื้อม่วงๆเนี่ยผู้หญิงกับคนนี้เสื้อฟ้าๆก็เหมือนเรามาคัด แย่งเกาะ ปีกษัตริย์เนี่ยเนาะใช่ไหมวะคอสโมนะตัวนี้ จุดเริ่มต้นของเซนเซย่า สาวกเซนเซย่าไม่ควรพลาด ตอนแรกผมต่อ VPN ผมไม่ได้เปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษก็เข้าไม่ได้ตั้งนานงง ก็เลยบอก ลองเปลี่ยนภาษาอังกฤษดูเผื่อมันเข้าได้ไม่รู้สึกเข้าได้เฉย เอาละครับลุกขึ้นนะอันนี้นี่มี ลูกเล่นให้เราเล่นด้วยเนาะ มาเลยครับฟรีคิกเต็มหน้า ไม่โดน ขอที ไปเยี่ยงเขาให้นะอุ๊ยต้องกดด้วยครับผม นี่แล้วก็ลากดาวเนี่ย เฮ้ย ลากไงวะ ผมลากไม่ถูกนะเนี่ย <laughs> ลากมั่วๆไปครับไม่มีอะไรแล้ว เป็นไงครับผมโอ้ย หมัดดาวตก ไปเยี่ยงไว้ นี่ตัวโกงเนาะ นี่ ชนะครับก็ได้ชุดไปเนาะ ตามเนื้อเรื่องนะ นี่ผมจำไม่ได้แล้วผู้หญิงคนนี้ใครวะ มีอยู่2คน ใส่เลยลูก เอาครับมี quest ให้วิ่งเลยนะง่ายๆ ไม่ต้องมีภาษาไทยก็ได้ครับ ภาษาไหนเล่นได้หมดขอให้เกมมันดีอ่ะ จัดไปไชน่าใช่ไหม น่าชื่อไชน่า อีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้ ทำสวยอะคัดทรง cutscene เอาเรื่องอะ แล้วมีวิ่ง quest ด้วยอะ ดูดิ มาแล้วคนนี้นี่ นี่นะ ลายเส้นการ์ตูนมันไม่ใช่แบบ มันคลาสสิกดีอ่ะ ความเงาของชุดเกราะก็ขึ้นก็ให้เห็นนี่นะก็ถือว่าภาพสวยเลยนะ อันนี้มันก็เป็นสู้อีกแบบเนาะ นี่ไงสวมชุดแล้วนะฮะ นี่ ลายเส้นการ์ตูนนี่เหมือนการ์ตูนที่เราดูเลยอะนะ ลายเส้นของเกมนะ ผมเล่นไปผมก็ตื่นเต้นไปด้วยนะเนี่ยได้ดู คิดถึงสมัยก่อนด้วยนะ เกมมันมาแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่อยู่นะวัน เอาคอมไปซ่อม นี่โอ้โหเท่ครับผม หุยสวยจัดอ่ะ <laughs> อียา เออว่ะ เพิ่งเคยเห็นมันถอดหน้าว่ะอันนี้ สวยจัดเลย โอ้โห เซนเซีย ทำให้หน้ากากแตก นะครับเลเวล3ก็จะมี quest เอ้ยอันนี้น่าจะเป็น เหมือนรางวัลเนาะ อันนี้ก็ รับไป ก็มาบ้านของ คุณหนูอะไรนะ <laughs> จะไม่ได้ ไปวิ่งไป คาโอรุจำได้แล้ว อันนี้เก็บ quest ไปก็เลเวล4แล้วนะ ก็วิ่ง quest อะเนาะแนววิ่ง quest ผสม จัดทีมต่อสู้ไปด้วยนะ นี่เจอแล้ว อันนี้ยูนิคอร์นนี่หว่า ต้องเปิดระบบเนี่ยก่อนที่เกมมันจะปิด CBT เอาแล้วมันสู้ไปนี่ เฮ้ยมันเป็นเหมือนไอ้นั่นเลยว่ะ เหมือนไอดอลน่ะเนอะดูดิแล้วถ้าไม่ตายก็มีให้กดแค่ ข้างล่างขวามือนะผม เซนเซียโดนยำเลยงั้นนี่ เดี๋ยวนะเกตไม่ตายใกล้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับผม กดแล้ว มัดพิกซัสเนี่ยผมนี่ ไปเยี่ยงเขาให้เนี่ย ตายังเขียด หมัดเดียวจอด อันนี้น่าจะเป็น quest พิเศษ ระบบจะเปิดตามเวลนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นแบบรายวันนะ login ธรรมดาไปนะ อันนี้ก็ รับของไป เอ้า โถ่เฮ้ย กดผิด อันนี้ระบบอะไรไม่รู้เปิดนะฮะ กาชานะผม น่าจะมาให้1ตัว ใครไม่รู้ โอ้ยได้ชุนมานะผม โอ้เท่ ชุนสุดหล่อแต่ระดับ R นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวดูที่จะจัดทีมยังไงเนี่ย นะ อ้าว Saint Seiya เราก็ดับ R เหมือนกัน มีสูงสุดเห็นแล้ว SSR นะผม มีน้ำยาอัพตัวละครเนี่ย อัพ2คน นี่ก็ไปต่อสู้โลกเนาะ ก็เดินตาม quest นะครับง่ายๆนี่ ให้ไปไหนเราก็ไปเลื่อนได้นะผมนี่ warp มาตรงนี้ครับนี่ อ๋อเส้นเรื่องตอนแรกมันเป็นเส้นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นนี่ละอันนี้ของจริงนะครับผม นี่ก็จัดทัพนี่ไง นะ อยู่หน้าอยู่หลังนะครับตามนี้ อันนั้นเป็นเส้นเรื่อง นี่ของจริงแล้วครับผมต่อสู้แล้วนะ เป็นเหมือนไอดอลเลยนะ จัดทีมต่อสู้วิ่ง quest โอ้ชุดแม่งโซ่โคตรยาวแล้วก็มีท่าไม่ตายซ้ายมือครับผม ประคำ มีหมัด ปีกซัดนะ เดี๋ยวดูของชุน ชุนมีเด้งเลือดด้วยครับผมเนี่ยเห็นไหม มัน ผมจะเล่นเพลินเกินไปแล้ว <laughs> เป็นเหมือนโล่นะฮะคอยช่วยป้องกันนะครับผม ประมาณนั้นเลยเนี่ยมีออโต้ มีคูณ2ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวไปเปิดระบบกันใน stream ดีกว่านะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะสวัสดีครับผม